วันนี้เรามาอยู่กันที่ชุมชนบ้านนา เป็นชุมชนที่มีเสน่ห์มากมาย ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะเต่า อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง ชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งตอนนี้เราก็จะพาทุกคนมาอยู่กันที่บ้านลุงชาติ ตอนนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่กันที่สวนลุงชาติ ลุงชาติเป็นเจ้าของสวนพริกไทยที่เรากำลังชมกันอยู่ค่ะ พริกไทยเป็นราชาแห่งเครื่องเทศที่สุดของความเป็นเครื่องเทศของไทย อาหารหลากหลายเมนูบนโลกของเรามักจะมีส่วนผสมเผ็ดร้อนที่ชื่อว่าพริกไทย โดยเฉพาะอาหารในโซนเอเชียของพริกไทยคือ เครื่องเทศที่มีกลิ่นและรสชาติร้อนแรงที่เป็นเอกลักษณ์ งั้นเรามาฟังกันดีกว่าค่ะ ทำไมลุงชาติถึงเลือกที่จะปลูกพริกไทย
พริกไทยนี่ชอบมานานแล้วถึงก็เลยมาตัดสินใจกันเนี่ยพอดีได้ต้นกุลูมินัมเนี่ยมาทำก็เลยมาทำพริกไทยชอบแล้วก็ปลูกเองกัน ต้นพริกไทย เสียบกุลูมินัมไปเลย
ทุกๆเช้าหลังจากที่ลุงกลับจากกรีดยาง ลุงได้เข้าไปในสวนพริกไทยเพื่อดูแลเอาใจใส่ในการพรวนดิน ใส่ปุ๋ย รดน้ำ การตัดแต่งกิ่ง ทะนุบำรุง การเจริญเติบโตงอกงามให้ได้ผลผลิตที่ดีมากยิ่งขึ้นตามที่ต้องการ ดูจากการใช้ชีวิตในกิจวัตรประจำวันของลุง ลุงใช้ชีวิตอยู่แต่ในสวน แต่ทำไมลุงมีความสุขขนาดนี้
ครับก็มีความทุกข์พอเสร็จจากภารกิจในการทำสวนยางมาแล้วกันมาจะทำปลูกผักปลูกพริกไทยในสวนเนี่ยข้างบ้านก็คือมีความสุขมากไม่เครียด อยู่บาย คือมีรายได้เสริมนอกจาก ทำสวนยาง
กว่าลุงจะผ่านถึงวันนี้ได้ ลุงได้ฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย ก่อนลุงจะปลูกพริกไทย รายได้ของลุงไม่เพียงพอ ไม่พอจ่ายในครัวเรือน รายได้ส่วนใหญ่มาจากการทำสวนยาง พืชผักสวนครัวก็ต้องซื้อ หลังจากการปลูกพริกไทยแล้ว ลุงมีรายได้เพิ่มขึ้น ได้ทำเกษตรอินทรีย์และเกษตรผสมผสาน พืชผักสวนครัวสามารถนำประกอบอาหารได้เลย และได้จำหน่ายพริกไทยของตนเองด้วย คุณภาพชีวิตของลุงรอบบ้านเต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียว ส่งผลทำให้มีการผ่อนคลายความเครียด จากการได้สัมผัสความสงบร่มเย็น เป็นอยู่ที่ดีตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง